สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์ สำหรับคนที่เกิดปีจอ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่หอคอยเข้ามานะมันเป็นเรื่องของความวุ่นวายนะคะ ไพ่แปดไม้เข้ามากระทบคือไพ่งานเนี่ยมันวุ่นวายกับเรื่องงาน โดยเฉพาะงานที่เข้ามาเยอะเข้ามามาก แล้วมันควบคุมไม่ค่อยอยู่ แล้วก็เป็นงานที่เข้ามาแบบเร็วๆด้วยนะคะแล้วก็เป็นอิทธิพลของไพ่การที่ต้องแก้ไขหรือปรับปรุงกับเรื่องงานในช่วงนี้ค่ะ รวมถึงเรื่องของเอกสารด้านการทำงานก็ยังต้องตรวจสอบ การเจรจาพูดคุยสัญญาข้อตกลงกับผู้ใหญ่ก็ยังต้องระวังในช่วงนี้นะคะ แต่ถือว่านะคะตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานเป็นตำแหน่งที่ดีนะ น่าจะเข้ามาช่วยเหลือได้ แล้วก็เรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะคะ ก็ยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามานะคะ ส่งเสริมดวงกับเรื่องงานสำหรับคนที่เกิดปีจออยู่นะคะ ก็ให้ไประวังนะคะ ตำแหน่งของหัวหน้าละกัน แล้วก็เรื่องเอกสารการงานที่เราต้องจัดให้มันเสร็จหรือต้องเตรียมให้มันพร้อมนะคะ จะได้ไม่ทำให้เกิดปัญหากับเรื่องงานนะคะ ก็มองว่างานยังสำเร็จนะ แล้วก็ยังมีคนให้การช่วยเหลืออยู่ รวมถึงคนไหนที่อยู่ในช่วงที่มีการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายงาน มันก็ยังเห็นชื่อของไพ่แบบการสมัครงานได้นะ หรือว่าอาจจะมีเพื่อนนะคะนำในเรื่องของข่าวในเรื่องของการทำงานมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าโอกาสกับเรื่องงานก็ยังเกิดขึ้นแน่นอน ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ อิทธิพลของไพ่รายได้การเงินก็สวยนะคะ ไม่ใช่อิทธิพลของไพ่สิบเหรียญ ไพ่หกเหรียญนะคะ ก็ถือว่าดวงการเงินค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ไพ่สามเหรียญนี่คือเรื่องของรายได้ประจำหรือเงินเดือนนะคะ ซึ่งอาจจะมีเรื่องของการเงินที่เข้ามาหมุนเวียนสำหรับคนที่เกิดปีจอ เพียงแต่เดือนนี้รายได้หามาได้มาก แต่ค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างเยอะนะ บางคนอยู่ในช่วงที่มีการแบบปรับปรุงบ้านปรับปรุงร้านอยู่แล้วนะ หรือการขยายงานหรือการลงทุนที่มากจนเกินไปนะคะ อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายที่ ที่เราไม่ได้วางแผนเอาไว้นะคะฉะนั้นเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ก็ต้องวางแผนให้ดีนะ อย่าใช้จ่ายเยอะนะคะ แล้วก็เอกสารด้านการเงินต่างๆ ต้องตรวจสอบให้ดีค่ะ แต่เมื่อว่าเดือนนี้ยังไงมันก็ไปจบลงในตำแหน่งของการเงินที่ดีสำหรับคนที่เกิดปีจอนะคะ แล้วก็เรื่องของกำไรเรื่องของรายได้ดีๆนะคะ ก็ยังเข้ามาอยู่ค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดค่ะ ก็มีดวงนะคะ ที่จะมีคนเข้ามานะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องระวังนะคะ การคบซ้อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยค่ะ ต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องของมือที่สามค่ะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ บริเวณทรวงอกถึงศีรษะ โดยเฉพาะอุบัติเหตุจากการทำงาน หรือไม่ควรไปเดินในสถานที่ที่เขากำลังต่อเติมซ่อมแซมอยู่ เดี๋ยวมีอะไรหล่นใส่ศีรษะเนี่ยนะ ก็หัวจะแตกเอานะคะ แล้วก็ปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้ค่ะ แล้วก็เรื่องของอาการบาดเจ็บนะคะ บริเวณข้อมือค่ะ ช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องของนะคะทรวงอกเต้านมด้วยนะกรดไหลย้อน มองว่ายังเป็นอิทธิพลของไพ่นะคะ ที่ยังเห็นไพ่คุณหมออยู่ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เราเข้าออกโรงพยาบาลหรือตรวจสุขภาพบ่อย แต่จะเจอคุณหมอเก่งๆนะคะ เข้ามาดูแลค่ะ รวมถึงเดือนนี้นะคะ อย่าประมาทกับการใช้ชีวิต แล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะ จะทำให้ในเรื่องของสุขภาพร่างกายดีมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีจอ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิด ในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดปีจอนะคะ วันอาทิตย์นะคะ เดือนนี้จะค่อนข้างวุ่นวายกับเรื่องงาน งานจะเข้ามาอย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีการประสานงานกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่าต้องเตรียมความพร้อมกับเรื่องงานนะ ส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายยังมากอยู่นะคะ อยากจะให้ระวัง ส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นค่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาความรักระวังการมีปากเสียงกัน สุขภาพร่างกายก็เรื่องของอุบัติเหตุนะคะ อาจจะต้องดูแลให้มาก คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ค่ะ การทำงานหรือการเดินเรื่องเอกสารต่างๆ ยังติดขัดไม่ราบรื่นนะคะ หรือผลงานนี่นะคะ ยังไม่โดดเด่นค่ะ รวมถึงนะคะ ผู้ใหญ่นะอาจจะเข้ามาตำหนิด้วยในช่วงนี้นะ ส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายยังมากนะคะ แล้วก็เอกสารด้านการเงินต้องตรวจสอบก่อนเซ็นทุกรอบค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ระวังการมีปัญหากัน สุขภาพร่างกายก็ปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคาร ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังสอบหรือบรรจุนะคะ อาจจะมีปัญหาความล่าช้าเกิดขึ้นบ้าง หรือเรื่องของสัญญาเรื่องของการเจรจาต่างๆกับผู้ใหญ่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ยังเกิดความไม่ราบรื่นนะคะดังนั้นยังต้องเตรียมความพร้อมให้เยอะนิดนึง การเงินในช่วงนี้ค่าใช้จ่ายยังมากค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ต้องระวังการมีปากเสียงกัน คนที่เกิดวันอังคารต้องระวังอุบัติเหตุบริเวณข้อมือนะคะ แล้วก็คนไหนที่กำลังจะไปฉีดนะคะ วัคซีนนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของการแพ้ด้วยนะคะ ต้องบอกคุณหมอในเรื่องของการแพ้ยาต่างๆ หรือบอกประวัติให้ดีนะคะ จะได้ไม่มีเรื่องของการแพ้ยาเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันพุธค่ะ ส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะ จะเข้ามาส่งเสริมดวง การเงินรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักมีดวงที่จะพบรักหรือพบคู่ประถมนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกันค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ ถ้ากำลังเรียนหรือกำลังศึกษาอยู่ มีโอกาสที่จะเรียนจบนะคะ แต่ถ้ามีความคิดว่าจะเรียนต่อเรียนดีไหมดีนะคะ แล้วเรียนทางด้านไหน เรียนทางด้านการเงินการลงทุนหรือการตลาดนะคะ จะส่งผลดีมากๆ หรือว่าถ้าจะเรียนเป็นหมอเป็นแพทย์ก็ได้ แต่ถ้าเกิดมันเลยวัยแล้วนะ เรื่องของการเรียนด้านการเงินนะคะ หรือการตลาดนี่นะคะ ก็จะส่งผลดีระยะยาว ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ จะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้โชคกับเรื่องของการเงิน หรือเรื่องของการขอทุนต่างๆนะคะ ก็จะมีข่าวดีนะ ส่วนเรื่องของความรักนะ คนโสดพบรักต่างวัยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักถือว่าเป็นคู่ที่ดีนะคะเพียงแต่ว่าต้องหาเวลานะเติมความหวานกันด้วยค่ะ แล้วก็ต้องหาเวลานะคะ ไปสร้างบุญสร้างกุศลให้มาก โดยเฉพาะการทำบุญกับคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะ จะทำให้ดวงการเงินนี้ดีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ การทำงานนะคะ หรือการบริการต่างๆ นี่ถือว่าส่งผลดีนะ เป็นไปตามเป้าค่ะ เรื่องเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนด้วยนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของคนเข้ามานะ ขอร่วมหุ้นลงทุนด้วย ฉะนั้นตรงส่วนนี้เราต้องคุยนะคะ ในเรื่องของสัญญาหรือข้อตกลงให้ชัดเจนด้วยนะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้เข้ามามาก แต่ว่าค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจะเยอะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเป็นรักเพศเดียวกันมองว่ามีโอกาส แต่ถ้าเป็นรักต่างเพศต้องระวังปัญหาการคบซ้อน คนที่มีคู่อยู่แล้วต้องระวังการนอกใจนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จถ้าว่างงานอยู่ให้ไปสมัครงานเลยนะ มีโอกาสจะได้งานนะ รวมถึงนะคะ การลงทุนหรือการทำธุรกิจอะไรก็เกิดความราบรื่นด้วยนะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเกิดสภาพคล่องค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักหรือมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะ ก็ต้องเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ส่งเสริมดวงจันทร์ ถ้ามีความคิดที่จะลงทุนร่วมกันถือว่าทำได้นะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์ และก็วันจันทร์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะ ก็คือนะคะ วันอังคารและก็วันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกงานยังมีปัญหาให้เราต้องระวังนะคะ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องลูกน้องเรื่องบริวาร แล้วก็อิทธิพลของไพ่มันก็เป็นความรู้สึกที่อยากจะออกจากงานด้วยนะ แต่มันยังออกไม่ได้นะคะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้ต้องใจเย็นนิดนึงค่ะ แล้วก็ต้องลงไปตรวจสอบหรือดูแลกับเรื่องของการทำงาน หรือดูแลในเรื่องของบุคลากรต่างๆนะคะ ให้ดี ส่วนเรื่องของการเงินไพ่แสงสุขก็ยังบอกว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายนะเกิดขึ้น แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงินควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดมีดวงค่ะ ที่จะมีเรื่องของความรักเข้ามาอย่างกระทันหัน แล้วก็มีความลึกซึ้งกันได้อย่างรวดเร็วเลยนะ ถือว่าเป็นเดือนที่มีโอกาสจะเริ่มต้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็อาจจะมีปัญหากันบ้าง แต่มองว่าเดือนนี้นะอาจจะต้องใกล้ชิดกันให้มาก ลึกซึ้งกันให้เยอะนะ จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ มีความเข้าใจกันค่ะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการปวดกระดูกท้ายทอย กระดูกสันหลังค่ะ มีอาการปวดศีรษะนะคะ แล้วก็เรื่องของการติดเชื้อนะคะต่างๆนะกับกับการที่เราไปติดต่องานกับคนมากๆที่ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ